ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย นับจากพุทธศาสนาได้อุบัติขึ้นกว่า 2,500 ปี เมื่อพระพุทธองค์ได้ประกาศสัจธรรมแห่งการหลุดพ้นบ่วงทุกข์ พบว่าทุกอย่างบนโลกล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป บรรดาพระสงฆ์ตัวแทนของพระพุทธองค์ ได้ออกเดินทางทำหน้าที่แลกเปลี่ยนเผยแผ่คำสอนพุทธศาสนามายังดินแดนต่างๆทั่วโลกอยู่เสมอ และเพียงพุทธศตวรรษที่ 3 พุทธธรรมคำสอนก็ได้เผยแผ่มายังประเทศไทย จนกลายเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาไปทั่วดินแดนสุวรรณภูมิ จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2500 วัดไทยในต่างแดนได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นแห่งแรก ในชื่อวัดไทยพุทธคยา ณ ตำบลพุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ซึ่งนับเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยที่สำคัญแห่งแรกในดินแดนต้นกำเนิดพุทธศาสนา ครั้นพอเวลาต่อมา ได้ปรากฏมีผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆ จึงได้มีการสร้างวัดไทยในต่างแดนทั่วทุกทวีป ทั้งในเอเชีย ออสเตรเลีย ยุโรป และอเมริกาอย่างมากมาย ทางมหาเถรสมาคมจึงได้มอบหมายให้กรมการศาสนาและมหาวิทยาลัยสงฆ์หรือมหามกุฏราชวิทยาลัย เปิดหลักสูตรอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกสำหรับคณะสงฆ์ธรรมยุตในปีพุทธศักราช 2510 เพื่อหาภิกษุสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถ และมีศีลาจารวัตรอันดี เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ เผยแผ่พุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยให้กับชาวต่างชาติ อีกทั้งให้วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยที่พำนักอยู่ในต่างประเทศด้วย จากนั้นในปีพุทธศักราช 2524 คณะสงฆ์ธรรมยุตในสหรัฐอเมริกาก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยพุทธศาสนิกชนชาวอพยพได้อาราธนาพระอาจารย์เชื่อม ญาณมโย จากวัดบุญเรืองสุวรรณาราม บ้านคำโป้งเป้ง จังหวัดหนองคาย ให้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ณวัดพุทธาราม รัฐเทนเนสซี ซึ่งนับเป็นต้นกำเนิดของวัดธรรมยุตวัดแรกในสหรัฐอเมริกา และในกาลเวลาต่อมาไม่นาน พระอาจารย์เชื่อมได้นิมนต์พระมหาสมานสิริปัญโย พระมหาแสวงนิติสาโร พระมหาสมพร สมวโร พระวิมลศรีลาจารย์ พระประภัสสรมุนี และพระครูอาทรธรรมานุศาสตร์ ให้เดินทางมาร่วมปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อวางรากฐานและเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นพระธรรมทูตยุคบุกเบิกในสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว และภายในเวลาแค่ 3 ปี มีวัดสังกัดธรรมยุตเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาถึง 7 วัดด้วยกัน ได้แก่วัดพุทธารามแห่งรัฐเทนเนสซี วัดพุทธบูชาแห่งรัฐจอร์เจีย วัดพุทธดัลลัส และวัดพุทธรัตนารามแห่งรัฐเท็กซัส วัดวอชิงตันพุทธวนารามแห่งรัฐวอชิงตัน วัดธรรมประทีปแห่งรัฐเวอร์จิเนีย และวัดป่าธรรมชาติแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกาเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วในปีพุทธศักราช 2528 คณะสงฆ์จึงได้ร่วมกันจัดประชุมอย่างเป็นทางการขึ้นเป็นครั้งแรก ณ วัดพุทธรัตนารามรัฐเท็กซัส พร้อมๆกับได้มีการริเริ่มจัดตั้งเป็นองค์กรทางคณะสงฆ์ขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยใช้นามว่าคณะธรรมยุตในสหรัฐอเมริกา หรือ The Dhammayut Order in the United States of America และจากนั้นก็จัดให้มีการประชุมคณะสงฆ์ธรรมยุตขึ้นเป็นประจำราวกลางเดือนมิถุนายนของทุกปี ปัจจุบันมีวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตทั้งหมด 50 วัดกับอีก 4 สำนักสงฆ์โดยขึ้นตรงต่อคณะกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในสหรัฐอเมริกา อันประกอบด้วยพระราชสิทธิโมลีแห่งวัดพุทธบูชารัฐจอร์เจียเป็นประธานกรรมการบริหาร พระนิเทศศาสนคุณแห่งวัดธรรมบูชารัฐเท็กซัสเป็นรองประธานกรรมการบริหารรูปที่ 1 พระวิทูลธรรมาภรณ์แห่งวัดแคโรไลนาพุทธจักรวนารามเป็นรองประธานกรรมการบริหารรูปที่ 2 พระภาวนาญาณวิเทศแห่งวัดป่าธรรมชาติรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเลขานุการกรรมการบริหาร และพระภาวนาวิธานปรีชาแห่งวัดเมตตาวนารามรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเหรัญญิกเป็นต้น พร้อมทั้งเจ้าอาวาสของทุกวัดร่วมเป็นกรรมการตามวาระทุกๆ 2 ปี เป็นที่ปรากฏชัดว่าพุทธธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นแก่นแท้ของสัจธรรมแห่งชีวิตได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากผู้คนหลากหลายเชื้อชาติทั่วโลกนับวันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากข้อมูลล่าสุดในปีพุทธศักราช 2552 มีวัดสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตตามทวีปต่างๆทั่วโลกทั้งเอเชีย ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย รวมแล้วมากถึง 101 วัดกับอีก 8 สำนักสงฆ์ ซึ่งในแต่ละปีจะมีพระสงฆ์จากทวีปต่างๆรวมทั้งจากประเทศไทยเดินทางมาเข้าร่วมประชุมคณะสงฆ์ธรรมยุตในสหรัฐอเมริกาด้วยเพื่อพบปะหารือถึงเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจและการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระธรรมทูตรวมทั้งนำเสนอปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละแห่งเพื่อร่วมกันหาทางป้องกันและแก้ไขตลอดจนแนวความคิดที่คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อวัดอื่นๆได้นำไปปฏิบัติต่อไป เพื่อให้การปฏิบัติศาสนกิจการเผยแผ่พุทธศาสนาได้ผลยิ่งขึ้น และสำหรับการประชุมคณะสงฆ์ธรรมยุตในสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 นี้ นับเป็นการประชุมครั้งที่ 25 แล้ว จัดให้มีขึ้นณวัดภูริทัตตวนาราม เมืองออนทาริโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย วัดแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ซึ่งเริ่มต้นจากสำนักปฏิบัติธรรมในปีพุทธศักราช 2529 โดยอาราธนาหลวงปู่สุวัตสุวัจโจมาเป็นเจ้าอาวาส จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2535 จึงได้กลายเป็นวัดภูริทัตตวนารามอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัยและตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบัน วัดภูริทัตตวนาราม มีพระครูวิทูลธรรมนิเทศ หรือพระอาจารย์สำรวยตายโนเป็นเจ้าอาวาส ถือว่าท่านเป็นพระยุคบุกเบิก สร้างวัดภูริทัตตวนาราม ร่วมกับหลวงปู่สุวัตสุวโจผู้เป็นพระอาจารย์ วัดแห่งนี้อาศัยแรงศรัทธาญาติโยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์สร้างขึ้น เพื่อบูชาพระคุณ และเป็นอนุสรณ์สถานแด่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฟั่นอาจาโรผู้เป็นบูรพาจารย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทุกชนชั้น เป็นสถานที่บำเพ็ญศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนา เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญจิตภาวนา และเป็นวัดป่ากรรมฐานดำเนินการปฏิบัติตามแนวปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นพระบิดาแห่งพระป่ากรรมฐาน ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ คณะสงฆ์ธรรมยุตในสหรัฐอเมริกา ได้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และวัดภูริทัตตวนาราม พร้อมกรรมการวัดร่วมเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น เมื่อธงธรรมได้ยาตราสู่ดินแดนต่างๆ ในนานาประเทศทั่วโลก พระธรรมทูตได้นำธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาออกเผยแผ่และช่วยชโลมใจของมวลชน พระพุทธศาสนาจึงมีความรุ่งเรืองขึ้นมาโดยลำดับจนถึงทุกวันนี้และตลอดไป